โอเคนะครับน้องๆวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ เฟอร์ดินานด์ หรือเปล่าวะกูจำชื่อช่องไม่ได้อ่ะ TNP มั้ง จำไม่ได้อะ ซึ่งผมลืมเปิดเสียงเกมหรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอเคเปิดเสียงเกมแล้ว ว่าไงเพื่อน PVP เปล่าไอ้หนุ่ม PV เปล่า PP เปล่า PVP เปล่า โอเคนะอุ้ย ไอ้เชี่ยนี่โมจิแน่เลยแป๊บนึงนะกูรู้แล้วโมจิ แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง กูต้องไปแลกของอยู่ไหนวะ แถวนี้แหละมันนัวมันนัวมันนัวแถวเนี้ยมันนัว อยู่แมนชั่นมันนัว เอาผลอะไรมาใส่วะเอาถึกๆหน่อยเอาถึกๆมังกรเอาออกจากตัวเลยละ มังกรวัดเปล่าไอ้โนม วอร์มวอร์มอันนี้วอร์ม ไม่ใช่หรอกมือกูลั่น ทำไมมันวิ่งช้าจังวะเฮียไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบผ้าคลุมคาตาเลยอะมี ดาโคทำไมมึงไม่ใช้ตั้งแต่แรกอะโอ้ยนูม ค่าพลังกูเท่าไหร่วะเนี่ยพลังดาบ เย็ดแม่ต้องไปรีแป๊บขอไปรีแป๊บ แล้วมันต้องรีตรงไหนอ่ะ มันต้องรีตรงไหนอ่ะ ช่างแม่งก่อนอย่างแรกเลยคือกูต้องอัดกูต้องเปิดโปรก่อน นะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอเด็กเป็ด เล่นผีเผลอ เฮ้ย เฮ้ย เฮีย กูไม่ได้เล่นนานคือกูหายแบบนี้เลยเหรอ แป๊บนึงนะ ไฟดับเฮ้ยเอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่ไฟดับเมื่อกี้ไฟมันดับเฉยๆไอ้เหี้ยมา มาดิไอ้สัตว์มาดิ คาราเต้มาละ เฮ้ยถามจริงไอ้เหี้ยมึงจะไม่โดนเลยเหรอ กูเปิดฮาคีเหรอ ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ มันไม่โดนเลยเว้ยหมายความว่าไงวะ ไอ้หนุ่มมึงไม่โดนจริงดิเฮ้ย กูถามจริงไอ้สัตว์ damage ไม่ขึ้น กูเปิดไว้อยู่นะ แต่ทำไมมันไม่โดนเลยอ่ะ ไอเชี่ยนี่แปลกๆไอเชี่ยนี่แปลกๆไอสัตว์ ค่าหัวกูเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห24ไม่เป็นไรกูไม่แคร์ โดนในที่สุดก็โดน ต้องกะระยะครับตอนเล่น น่ะมันไม่โดนเลยเว้ย มึงไม่โดนได้ไงมึงไม่โดนไฟกูเนี่ยนะมึงเปิดฮาคิยังไงเนี่ย โอ้โหแพ้ ไม่ไหวไอ้ ย้ายไป สันเขื่อน ที่มาแล้ว เอาไอ้สัตว์แม่งวิ่งเข้าโอ้ยมาสู้กับพี่หน่อยน้องพี่ห้าวมากเลยอะ หรือว่าจะเล่นโยรุขาวดำดีไม่ดีกว่าเขาเล่นแบบนี้แหละ เฮ้ย ให้กูได้หายใจบ้างเถอะ เฮ้ยเฮียนี่สองลุมเหรอ <laughs> ได้สัตว์ได้เฮียคือกูก็ไม่ได้เล่นสายฝนด้วยไง คือตามที่ผมถนัดนะผมชอบเล่นผลมากกว่าอันนี้มันมี stat อะรี stat ตรงไหนวะจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ตรงโต๊ะ ตรง โต๊ะเฮียนี่ใช่ป่ะ รี stat ใช่ไหมอ๋อนี่ไง โป๊กเกอร์เรียบร้อยครับ ขอโทษนะ วันนี้อากาศใช่อากาศดีอากาศดี ขอบคุณมากเพื่อนจริงๆ กูจะไปรี stat ตรงไหนล่ะถ้าเผื่อมึงบอกอากาศดีแบบเนี้ยฮะกูจะไปรียังไง กูไปรียังไงฟูล อ๋อ เข้าได้เว้ย ต้อง warm ไว้ก่อน เผื่อได้ต่อยคน โอเคมาแล้ว มีไหม ตับ เฮ้ยมีคนว่าแต่มึงจะนัวกูว่าเท่านั้นแหละกูขอเท่านั้นแหละ นัวกับพี่อะน้อง วัดเปล่าหนุ่มวัดเปล่า ไอ้เฮียนี่ปิด PP ปิด PP ทำไมอะ ปิด PP ทำไมมึงปิด PP ทำไมฮะฝนเลิฟ ไม่ฝนเลิฟฝนโหดนะเนี่ยคืออัปเดตมา ว่าไง ว่าไงหนุ่มแวนยูซี่ กูซี่312มันตีไม่ได้อ่ะมันใช้เลนโกงคูหรอ โอ้ยเลนโงคู เมื่อกี้ผลเมื่อกี้แม่งผมแพ้ทางมากเลยนะครับ ผมเจอตัวเฮียอะไรวะผลเฮียอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกัน พวกมึงนี่ไม่คิดจะสู้กันเลยเหรอ วัดป่าหนุ่ม ไอ้เฮียนั่นหายไปไหนวะ อ่า ไอ้เฮียนั่นเปิดโปรวิ่งหนีไปแล้ว โอ้โหเฮียไม่มีใครเลยเหรอ ถามจริง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่าสนใจน่าสนใจ อะไรหนุ่ม อะไร Oh my god Are you fucking kidding me man ไอ้เฮียนี่รับแลบแหล่ รับหลังกูไอสัตว์มึงอยู่ไหน เอ้า คุณตีนจัดได้แล้วก็ออก เฮ้ยเพื่อนมาเอากูต่อก็ได้กูเล่นมันๆเฉยๆฮัลโหล กูถามจริง อย่าดมอยู่นะ กูถามจริง ชุดเดียวหายเลยเหรอ ชุดเดียวหายเลยเหรอ กูไม่ยอมอะแบบเนี้ย สายปืนเหรอ เอาดิเล่นไกลกูก็เล่นไกลอะเอาดิไอสัตว์สายปืน เอาดิมึงจับกูได้เหรอ มันหลบกูได้ทุกนัดเลยไอ้เหี้ย ไปแล้วครับ <laughs> เอาดิ เนี่ยมันไม่โดนเลยเว้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่โดนนะ งงจัดแต่บอกเป็นหยัง พี่วาร์ปไปได้พี่วาร์ปหนีแม่งเลยไอ้เหี้ย เล่นกับกูแบบนี้ กูต้องเล่นผีเผลอปะเนี่ย กูขอสักตัวเถอะน้องขอสักตัวเถอะ มา ทำไมมันตีไม่เข้าเลยอะ คุณไม่สามารถโจมตีเขาได้ เนี่ยมันไม่สามารถไอ้ โยรุขาวดำไม่ใช้อะไรไม่ได้เลย งั้นกูเปลี่ยนดาบได้ปะเนี่ย เปลี่ยนดาบเป็นดาบคู่แล้วกัน ดาบคู่แล้วกัน มาดิหนุ่ม ดูไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลยเว้ย กูขอโทษพลาดนิดนึง อือหือตีไม่เข้าเลยอ่ะทำไมวะ คือกูเล่นสายดาบแล้วมันไม่เข้าขนาดนั้นเลยเหรออันนี้คือครั้งแรกที่ผมเล่นสายดาบนะครับ กูอยาก reset ไอ้นี่ได้มากเลยอ่ะอ๋อเงินกูเหลือเท่าไหร่500ไอสัตว์ ก็เข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้ววันนี้อากาศดีใช่ใช่โป๊กเกอร์ไอ้เหี้ย เงินม่วงกูมี500ไอ้สัตว์ เอาเป็นว่าเรามาแจกดีกว่าวันนี้โอเคนะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แน่นอนครับผมมากครับ บ๊ายบาย